สวัสดีครับเจนนี่สวิตนะครับรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสามสิบนะครับ อ่ะมาดูเครื่องนี้นะครับจะเป็น MacBook Air M วัน นะครับ เอ สองสามสามเจ็ด นะครับจอ Lcd แตกนะครับสังเกตดูนะครับตรงนี้ อ่าจะเป็นเส้นตรงนี้นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าล้างมานะครับ ไม่มี macOS นะครับเดี๋ยวหลังจากเปลี่ยนจอเสร็จเดี๋ยวเรามาติดตั้ง macOS ใหม่นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเฉพาะตัวจอ Lcd นะครับไม่ต้องเปลี่ยนยกบานนะครับอ่าตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเฉพาะตัว Lcd นะครับก็คืออะไหล่ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ คลิปนี้จะถ่ายแบบเรียวๆนะครับก็คือเราจะ พยายามไม่ตัดต่อนะครับจะทำให้ลูกค้าดูเลยนะครับ เครื่องตัวนี้ลูกค้าส่งมาจากสงขลานะครับ หาดใหญ่สงขลานะครับ อืม อันนี้คือภายในนะครับของ MacBook รุ่นนี้นะครับ MacBook Air M วัน นะครับ โมเดล เอ สองสามสามเจ็ด นะครับ ปลดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันไปยาวๆนะครับอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับก็คืออยากให้ลูกค้าดูขั้นตอนในการทำนะครับ ตอนนี้ร้านย้ายมาอยู่ในซอยรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสามสิบนะครับใกล้ๆกับร้านเดิมนะครับเดิมจะอยู่รามคำแหงยี่สิบสี่ระหว่างแยกสามสิบกับสามสิบสองนะครับจะอยู่ริมถนนนะครับตอนนี้จะย้ายเข้าเข้ามาอยู่ในแยกนะครับจะเข้ามาอยู่ในแยกเดิมจะเป็นเซเว่นนะครับตอนนี้ไม่มี นะครับ โอเคเดี๋ยวผมส่งงานลูกค้าแวบหนึ่งนะครับโอ้ เดี๋ยวแวบ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับผม
อ๋อเสร็จแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
พี่เปิดค้างไว้นานยัง
เปิดนานแล้วครับเสร็จสักประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับ
อ๋อ อ๋อค่ะเพราะอยากรู้ว่ามันดับไหม
ครับผม ไม่ดับครับผมรับประกันให้เลย
พี่
เช็ค Face ไอ ดี ก็ได้ครับที่ทำไป ก็ลูกค้าต้อง add ก่อนนะครับ add Face ไอ
อ๋อมัน detect ไปแล้วใช่ไหม
ดีใหม่ก่อน ใช่ คือใบหน้าก่อนครับ
งงแล้ว
โทษนะครับ Face ไอ ดี ครับใช่ครับครับ แล้วก็ใบหน้าใหม่ครับ เสร็จแล้วอ่า
อันนี้ผมขันมือเดียวนะครับ
อ่ะ
อีกข้างหนึ่งถือมือถือนะครับ
หมุนหมุนหมุนพอครับ
หมุน use
ต่อไป กด
เดี๋ยวรอช่างอ้วนมาถ่ายให้นะครับ
เรียบร้อยครับเราเสร็จปุ๊บ
อันนี้เป็นชื่อร้านนะครับ
กดล็อกจอเลยครับ